ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่เจ็ดสิบแปด โรงเลี้ยงหมู กลางวันวันหนึ่ง ซึ่งผู้เขียน ไปถึงวัดบ้านโคกใหม่ๆ กำลังกลัวท่านพระอาจารย์มั่นเป็นกำลัง เผอิญเอนกายลงนอนหลับเคลิ้มไป ขณะที่เคลิ้มหลับไปนั้นปรากฏว่าท่านมาดุใหญ่เลยว่า ท่านมานอนเหมือนหมูอยู่นี่ทำไม เพราะที่นี่ไม่ใช่โรงเลี้ยงหมู ผมจึงไม่ส่งเสริมพระที่มาเรียนวิชาหมู เดี๋ยววัดนี้จะกลายเป็นโรงเลี้ยงหมูไปดังนี้ เสียงท่านเป็นเสียงตะโกนดุด่าขู่เข็นให้เรากลัวเสียด้วยจึงสะดุ้งตื่นทั้งหลับและโผล่หน้าออกมาประตู มองหาองค์ท่าน ทั้งตัวสั่นใจสั่นแทบเป็นบ้าไปในขณะนั้นเพราะปกติก็กลัวท่านแทบทั้งตัวไม่ติดอยู่แล้ว แต่บังคับตนอยู่กับท่านด้วยเหตุผลที่เห็นว่าชอบธรรมเท่านั้นแถมท่าน ยังนำยาปราบหมูมากรอกเข้าอีกนึกว่าสลบไปในเวลานั้น พอโผล่หน้าออกมามองโน้นมองนี้ไม่เห็นท่านมายืนอยู่ตามที่ปรากฏ จึงค่อยมีลมหายใจขึ้นมาบ้าง พอได้โอกาส จึงกราบเรียนถามความเป็นไปถวายท่าน ท่านแจ้เป็นอุบายปลอบโยนดีมาก แต่เราคิดว่าไม่ค่อยดีนัก ในบางตอนซึ่งอาจทำให้คนนอนใจประมาทเมื่อได้รับคำปลอบโยนที่เคลือบด้วยน้ำตาลเช่นนั้น ท่านอธิบายนิมิตให้ฟังว่า เรา มาหาครูอาจารย์ใหม่ๆประกอบกับมีความระวังตั้งใจมากเวลาหลับไปทำให้คิดและฝันไปอย่างนั้นเอง ที่ท่านไปดุว่าเราเหมือนหมูนั้นเป็นอุบายของพระธรรมท่านไปเตือน ไม่ให้เรานำลัทธินิสัยของหมูมาใช้ในวงของพระและพระศาสนา โดยมากคนเราไม่ค่อยสำนึกถึงความเป็นมนุษย์ของตัวว่ามีคุณค่าเพียงไร เวลาอยากทำอะไรทำตามใจชอบไม่นึกถึงความผิดถูกดีชั่วจึงเป็นมนุษย์เต็มภูมิได้ยากที่โบราณท่านว่ามนุษย์ขาดตาเต็งตาชั่งไม่เต็มบาทนั้นคือไม่เต็มตามภูมิของมนุษย์นั่นเอง เพราะเหตุแห่งความไม่รู้สึกตัวว่าเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าสมบัติสูงกว่าสัตว์ จึงทำให้มนุษย์เราต่ำลงทางความประพฤติจนกลายเป็นคนเสียหาย ที่ไม่มีอะไรวัดระดับได้ เหลือแต่ร่างความเป็นมนุษย์ เจ้าตัวยังไม่รู้ตนได้เสียไปแล้วเพราะเหตุนั้นๆ ผู้ที่ควรจะมีสติปัญญาพิจารณาตามได้บ้าง พระธรรมท่านมาสั่งสอน ดังที่ท่านปรากฏขึ้นนั้นเป็นอุบายที่ชอบธรรมดีแล้ว จึงนำไปเป็นคติเครื่องเตือนใจตัวเอง เวลาเกิดความเกียจคร้านขึ้นมาจะได้นำอุบายนั้นมาใช้เตือนสติกำจัดมันออกไปนิมิตเช่นนี้เป็นของดีหายากไม่ค่อยปรากฏแก่ใครง่ายๆผมชอบนิมิตทำนองนี้มากเพราะจะพลอยได้สติเตือนตน ไม่ให้ประมาทอยู่เนืองๆความเพียรจะได้เร่งรีบจิตใจจะได้สงบอย่างรวดเร็ว ถ้าท่านมหานำอุบายที่พระธรรมท่านมาเทศให้ฟังไปปฏิบัติอยู่เสมอๆใจของท่าน จะสงบได้เร็ว ดีไม่ดีอาจถึงธรรมก่อนพวกที่ปฏิบัติมาก่อนเหล่านี้ด้วยซ้ำ นิมิตที่เตือนท่านมหานั้นดีมากไม่ใช่นิมิตที่สาปแช่งแบ่งเวรในทางที่ไม่ดี เรามาอยู่กับครูอาจารย์อย่ากลัวท่านเกินไป ใจจะเดือดร้อนนั่งนอนไม่เป็นสุข ผิดถูกประการใดท่านจะสั่งสอนเราไปตามจารีตแห่งธรรมการกลัวท่านอย่างไม่มีเหตุผลนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย จงกลัวบาปกลัวกรรมที่จะนำทุกข์มาเผาลนตนให้มากกว่ากลัวอาจารย์ ผมเองไม่ได้เตรียมรับหมู่คณะไว้เพื่อดุด่าเฆี่ยนตีโดยไม่มีเหตุผลที่ควร การฝึกทรมานตัวก็ทำไปตามคลองธรรมที่ท่านแสดงเอาไว้ การอบรมสั่งสอนหมู่คณะก็จำต้องดำเนินไปตามหลักธรรมคือเหตุผลถ้าปลีกแวะจากทางนั้นย่อมเป็นความผิด ไม่เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นนิมนต์อยู่เย็นใจและประกอบความเพียรให้เป็นชิ้นเป็นอันอย่าลดละท้อถอยความเพียร ธรรมสมบัติกลางและเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดไว้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิครอบครองเป็นเจ้าของได้ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน อย่าลืมนิมิตอันดีงามซึ่งเป็นมงคลอย่างนี้ไปเสีย จงระลึกถึงอยู่เสมอ ลัทธินิสัยหมูจะได้ห่างไกลจากพระเรา มรรคผลนิพพานจะนับวันใกล้เข้ามาทุกเวลานาที แดนแห่งความพ้นทุกข์จะปรากฏเฉพาะหน้าในวันหรือเวลาหนึ่งแน่นอนหนีไม่พ้น ผมยินดีและอนุโมทนาด้วยนิมิตท่านมหาอย่างจริงใจ แม้ผมสั่งสอนตัวผมเองก็สั่งสอนแบบเผ็ดร้อนทำนองนี้เหมือนกันและชอบได้อุบายต่างๆจากอุบายเช่นนี้เสมอมา จึงจำต้องใช้วิธีแบบนี้บังคับตัวตลอดมา แม้บางครั้งยังต้องสั่งสอนหมู่คณะด้วยวิธีนี้เหมือนกัน นี้เป็นคำอธิบายแจ้นิมิตที่ท่านใช้ปลอบโยนเด็กที่เริ่มฝึกหัดใหม่ๆกลัวจะเสียใจและท้อถอยปล่อยวางความเพียรเวียนไปเป็นมิตรกับหมู ท่านจึงหาอุบายสอนแบบนี้นับว่าท่านแยบคายในเชิงการสอนมากยากจะหาผู้ใดเสมอได้ แม้ขณะที่ไปหาท่านซึ่งเป็นขณะที่จิตกำลังเจริญแล้วเสื่อมแล้วกลับเจริญและเป็นขณะที่กำลังได้รับความทุกข์ร้อนและกระวนกระวายมากท่านก็มีอุบายสั่งสอนแบบอนุโลมไปตามทำนองนี้เหมือนกันคือเวลาไปกราบท่านท่านถามว่าจิตเป็นอย่างไรถ้าเป็นขณะที่จิตกำลังเจริญก็เรียนท่านว่าระยะนี้กำลังเจริญ ท่านก็ให้อุบายว่านั่นดีแล้ว จงพยายามให้เจริญมากๆจะได้พ้นจากทุกข์เร็วๆ ถ้าเวลาจิตกำลังเสื่อมเข้าไปหาท่านท่านถามว่าจิตเป็นอย่างไรเวลานี้เราเรียนท่านตามตรงว่าวันนี้จิตเสื่อมไปเสียแล้วไม่มีร่องรอยแห่งความสุขเหลืออยู่เลยท่านแสดงเป็นเชิงเสียใจไปด้วยว่า น่าเสียดายมันเสื่อมไปที่ไหนกันนาเอาเถอะท่านอย่าเสียใจจงพยายามทำความเพียรเข้ามากๆเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกแน่ๆมันไปเที่ยวเฉยๆพอเราเร่งความเพียรมันก็กลับมาเองหนีจากเราไปไม่พ้นเพราะจิตเป็นเหมือนสุนัขนั่นแหละเจ้าของไปไหนมันต้องติดตามเจ้าของไปจนได้นี่ถ้าเราเร่งความเพียรเข้าให้มากจิตต้องกลับมาหาเองไม่ต้องติดตามมันให้เสียเวลามันหนีไปไหนไม่พ้นเราแน่ๆ จงพยายามทำความเพียรเข้าให้มากเชียวมันจะกลับมาในเร็วๆนี้แหละไม่ต้องเสียใจให้มันได้ใจเดี๋ยวมันว่าเราคิดถึงมันมากมันจะไม่กลับมาจงปล่อยความคิดถึงมันเสียแล้วให้คิดถึงพุทโธติดติดกันอย่าลดละ พอบริกรรมพุทโธถี่ยิบติดติดกันมันวิ่งกลับมาเองคราวนี้แม้มันกลับมาก็จะปล่อยพุทโธ มันไม่มีอาหารกินเดี๋ยวมันก็วิ่งมาหาเรา นึกถึงพุทโธเพื่อเป็นอาหารของมันไว้มากๆเมื่อมันกินอิ่มแล้วต้องพักผ่อน เราสบายขณะที่มันพักสงบตัวไม่วิ่งวุ่นขุ่นเคืองเที่ยวหาไฟมาเผาเราทำจนไล่มันไม่ยอมให้หนีไปจากเรานั้นแลพอดีกับใจตัวหิวโหยอาหารไม่มีวันอิ่มพอ ถ้าอาหารพอกับมันแล้วแม้ไล่หนีไปไหนมันก็ไม่ยอมไปทำอย่างนั้นแลจิตเราจะไม่ยอมเสื่อมต่อไปคือไม่เสื่อมเมื่ออาหารคือพุทโธพอกับมันจงทำตามที่สอนนี้ท่านจะได้ไม่เสียใจเพราะจิตเสื่อมแล้วเสื่อมเล่าต่อไปอีก นี่ ก็เป็นอีกอุบายหนึ่งที่ท่านสอนคนที่แสนโง่แต่ดีไปอย่างหนึ่งที่เชื่อท่านตามแบบโง่ของตนไม่เช่นนั้นคงจะวิ่งตามหาดวงใจดวงเสื่อมแล้วเสื่อมเล่าไม่มีวันเจอและหยุดได้ที่เขียนทั้งนี้เพื่อท่านผู้อ่านที่อาจได้ข้อคิดในแง่ต่างๆของคนฉลาดสั่งสอนคนโง่บ้างเท่าที่ควรแต่ไม่ได้เขียนเพื่อชมเชยพระผู้แสนโง่ซึ่งรับคำชี้แจงอนุโลมและปลอบโยนจากท่านในเวลานั้น